มีคูมูลี่ เก้าเก้า พยากรณ์มีฝนตกเป็นบางจุด พรุ่งนี้เนี่ยห้าองศานะน้องพึ่งสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปอยู่แต่พี่ไม่ได้ลง ความชื้นนะมันมีตั้งความชื้น มีเจ็ดเจ็ดสิบหกมันไม่ค่อยดีไงความชื้นมันเยอะไงเข้าใจไหมอาทิตย์นี้อาจจะไม่มีวันอาทิตย์ไม่มีแดดสภาพสัญจรรถไฟ อย่าเพิ่งล้างรถนะ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งล้างรถนะ เขาบอก ขอบคุณทุกกำเจ็ดองศาครับป้าโตบ้านเจ้านะมันไม่มีหิมะหรอก แต่มันมันหนาวเกาหลีอ่ะ มันไม่มีหิมะแต่มันหนาว ใช่ไหมกำลังดูอันนั้นอยู่ คลิปน้องอันอะไรนะ เอาอีกเครื่องหนึ่งดูคลิปน้องเล่เนาะเห็นมันขึ้นแวบๆ ป้าดผู้ใดแต่งหน้าสิมันหล่อปานนั้นมาตั้งป้าดไม่ใช่โกงนะกันได้ถึงขนาดนั้นเลยแต่ว่าไปว่ามานี่ อุ้ย พี่บูดสวัสดีจ้า น้องรอใจ อุ้ย น้องเจนหรือน้องรอใจเนี่ยอุ้ยสิภาษาอย่างน้องน้องรอใจบอกรอรักจากสาวสวนแตงขอบคุณค่ะ จอดไว้ได้ก็จอดนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป้ายจอดของทุกๆคนสถานีที่แวะมาโกโกมิจิโนอิกิเดเกโดโดโกโมโทมาเตคิวเกสเตโกฮะเสียงเป็นอะไรไม่สบายสิ แม่นแล้วค่ะ เสียง เสียงเป็นทั้งจมูกไม่จอดว่าสันโอ้สิมาใจดำแท้ไม่จอดก็ไม่เป็นไรมาให้เห็นความรักก็โอเคแล้ว จะจะเอามีดไปเจาะมันนะว่าข้างในมันมีอะไรน้องจีน โอเคนะคะ จะไปต่อที่อื่น เอาสิไปต่อที่ไหนเนาะ ไปต่อสถานีอื่นบอกอุ้ย อยู่นานๆก่อนนะ โอเคนะน้องไก่นุ้ย ไปกินน้ำร้อนก่อน นี่อยู่ข้างบน